มามื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดน้ำยากบกันค่ะพี่น้อง เฮาก็จะเอากบของเฮาทำความสะอาดแล้ว เฮาก็จะเอากบมาย่างไฟค่ะ ย่างไฟ ปิ้นซ้ายปิ้นขวา ปิ้นหน้าปิ้นหลัง กะว่าสุกดีแล้วประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮาก็จะต้มน้ำไว้ก่อนบัดนี้ แล้วเฮาก็จะใส่บักพริกลงไป ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด ตามด้วยกบเฮา เอาไปต้มต่อ ย่างแล้วก็ต้มต่อ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกลงไป มันนัวๆ ใส่ปลาทูเค็มนำเด้อพี่น้อง มันค่อยสิแซ่บ น้ำแกงนี่สินัวนัว สีออกมามันจะเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สีแดงจุยรวยเลย เหมือนควันบุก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 เลย แล้วเฮาก็จะไปตำขิงกระชายกันบัดนี้ ตำขิงกระชายให้แหลก แล้วเฮาก็จะใส่บักพริกลงไป ใส่กระเทียมลงไป แล้วเฮาก็จะตำ ตำ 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 ตำให้มันมุ่น ตามด้วยกบของเฮาที่ต้มจนเปื่อยไว้แล้ว แล้วเฮาก็จะตำ ตำ ตำ ตำจนแหลกเด้อพี่น้อง มันค่อยสิแซ่บ แล้วเฮาก็จะเอาไปใส่น้ำต้มกบเฮาว่าหั่นนั่นละ อย่างนัวเลย มีปลาทูเค็มนำตัวหนึ่ง ใส่ลงไป บัดนี้แซ่บคักละบัดนี้ เบิ่งแต่สีติล่ะ ใส่ผงชูรสลงไปกับน้ำตาลนิดหน่อยพี่น้องไปตัด นี่ของแท้ลูกโดดออกหูเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดกับต้นหอมลงไปสุดท้าย คนๆ ให้เข้ากัน นี่ล่ะแซ่บแซ่บน้ำยากบพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยากบแซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บออกหูออกหางเลยพี่น้อง